สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพานักเรียนทำเสื้อ สำหรับสาวอวบ ลักษณะนี้นะคะ เราจะขดปมที่หน้าอกนะคะ โดยนักเรียนก็ถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้แล้ว นักเรียนก็ เปิดไปที่หน้า เรียนก็ดูตามนี้เลยนะคะ เราก็จะมีเส้นต่างๆตามนี้เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดู จากนั้นเราก็จะวัด รอบอกบ่าไหล่ไม่ต้องบวกวัดได้เท่าไหร่หาร2นะคะ บ่าหลังหาร2บ่าหน้ากับบ่าหลังอยู่ในชิ้นเดียวกัน เพราะว่าเราทำ2แผ่นนะคะ เดี๋ยวครูก็จะแบ่งเป็นชิ้นหลังให้นะคะ นักเรียนเอา รักแร้ของชิ้นหลังมาก่อนนะคะ คอเราจะเอาแค่นี้นะคะ นักเรียนก็โค้งมาเลย จากนี้ไปก็ประมาณ6 ซม.นะคะ6 เซนจากจุดนี้ออกไป6 เซนแล้วก็วาดเป็นรูปคอ จากนั้นนักเรียนก็ ตัดนะคะ เราก็จะได้ ชิ้นข้างล่างนี้เป็นชิ้นหลังนะคะอันนี้เป็นหลังไม่ต้องทำอะไรทำแค่นี้นะคะ จากนั้น เหลือชิ้นนี้เราก็จะทำเป็นชิ้นหน้านะคะ เราก็จะวาดคอแหลมก่อนนะคะ ในนี้เป็นคอแหลม นักเรียนก็วาด ที่มุมนี้ลงมาให้เป็นคอแหลมก่อน นักเรียนอยากได้คอลึกเท่าไหร่ ให้วัดจาก เส้นอกนะคะ ขึ้นไปประมาณ 4 เซนนะคะ แล้วนักเรียนก็เอาไม้โค้งนี่วาดตรงนี้เป็นคอแหลมนะคะ พอได้ปุ๊บนักเรียนตัดเลยนะคะ ตัด นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้น เราก็จะมาหาเส้นโค้งที่นี่นะคะ เส้นโค้งนี้นะคะ ก็โดยนักเรียนก็ วัดจากเส้นเอว ตรงนี้คือเส้นเอวขึ้นไป8 เซนนะคะ วัดขึ้นไป8 เซน แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรงมา พอใกล้ๆจะถึงตรงนี้นักเรียนก็โค้งนะคะ โค้งขึ้นมา ให้อยู่ นะคะ จาก ก็หมายความว่า วัดจากคอลงมาทั้งหมด6เซนนะคะจากคอลงมานี่6เซน อันนี้คือเราวัดความสูงของคอว่าเราจะคอลึกแค่ไหน เราก็จะได้อย่างนี้นะคะจากนั้นนักเรียนก็ ตัดชิ้นนี้ออกไปเลยนะคะหลังออกไปนะคะชิ้นหลังบ่าหลังเขาก็จะอยู่เส้นนี้นะคะคราวนี้บ่าหน้าเราจะลดเข้ามาคือเส้นนี้ลดเข้ามา1เซนนะคะ บ่าหน้าลดเข้ามา1เซนแล้วเราก็โค้งโค้งโค้งบ่าหน้าอย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะได้อย่างนี้ คราวนี้ให้นักเรียน ตัด ตรงนี้เพื่อเราจะใช้เป็นบ่าหน้านะคะ คือแผ่นนี้คือแผ่นบ่าหน้า เราก็จะได้รักแร้ตรงนี้มา พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะตรงที่เราวาดเส้นนี้ไว้นักเรียน ตัดออกไปเลยนะคะเอาแผ่นล่าง ออกไปนะคะตรงนี้วางสันทบ คราวนี้ก็เหลือข้างบนที่เราจะมาแยกให้เขาเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียน แบ่งตรงนี้เป็น4ช่องนะคะ1ช่อง2นี่นะคะแบ่งเป็น1 2 3อย่างนี้นะคะนักเรียนขีดเส้นมานี่เลยเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะเห็นไหมคะ เราก็จะได้1 2 3 4นะคะ1 2 3 4คราวนี้ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ เอากระดาษเศษเตรียมไว้นักเรียนก็จะต้องตัดตรงนี้แยกออกไปนะคะ ตัดอย่างนี้นะคะ เราจะแยกออกไปลักษณะนี้นะคะนี่แยกออกไปลักษณะนี้เดี๋ยวครูจะ แปะกระดาษไว้นะคะเดี๋ยวแปะกระดาษก่อน เราก็จะแยกออกไป พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ เขาก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่คือช่องที่เราแยกออกไปนะคะ คราวนี้ตรงนี้นักเรียนขีดเส้นอย่างนี้นะคะขีดเส้นอย่างนี้ แล้วนักเรียนเพิ่มมาอีก เพิ่มเส้นออกมา อีก3 เซนนะคะ เพิ่มเส้นออกมาอีก3 เซน แล้วเราก็โค้งมาที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะแหลมมานี่นะคะ คราวนี้นักเรียนก็ต้องไป ก๊อปชิ้นนี้ออกมาอีก1ชิ้นนะคะเดี๋ยวทำให้ดู นักเรียนก็เอา หาอะไรทับไว้ แล้วนักเรียนก็วาดแผ่นนี้ออกมาทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียน วาดแผ่นนี้ไว้ก่อนนะคะ1ชิ้น เอาไปทางนี้ยาวๆ นี่นักเรียนก็วาดแผ่นนี้ออกมาก่อน1ชิ้น คือชิ้นนี้ทั้งหมดนะคะวาดมาถึงนี่เลยนะคะ แยกออกมาแล้วนะคะก็จะแบบนี้แล้วเราก็ก๊อปออกมาอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันอย่างนี้นะคะเพื่อที่เราจะเอามาต่อให้เขาเป็นแบบนี้นะคะต่อให้เขาเป็นแบบนี้ นักเรียนก็เอามาต่อกันให้เขาเป็นสองข้างอย่างนี้นะคะ พอเราแยกเสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาแบบนี้ คราวนี้นักเรียนก็ต้องไปตัด2ชิ้นนะคะโดย วางผ้าอย่างนี้นะคะ วางผ้าอย่างนี้เลย ชิ้นแล้วก็ไปวางชิ้นที่เป็นข้างล่าง อันนี้ชิ้นหลังนะคะก็ไปวางชิ้นข้างล่างสันทบตามปกติเพื่อที่จะเอามาต่อตรงนี้ นะคะ เดี๋ยว ตัดชิ้นนี้ก่อนนะคะโดย ทำอย่างนี้นะคะตรงที่เป็นคอนี้เราก็มาร์กไว้ที่นี่คอที่นี่คอเราจะได้จำได้นะคะตรงนี้กึ่งกลาง นี่นักเรียนก็ตัดเลยเอานี้ทับไว้ก่อน นี่เราก็ตัดออกมาเราก็จะได้2ชิ้นแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา เราก็จะได้2ชิ้นแบบนี้ซ้ายขวา เอาแยกออกนะคะถ้าเขาเป็นสีพื้นเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไร ชิ้นหนึ่งก็วางไปอย่างนี้นะคะ ประกบไปก่อนนะคะประกบไป เราก็เย็บคอนะคะพอเราเย็บคอเสร็จเราก็พลิกมา สมมุติว่าเราเย็บคอเสร็จแล้วนะคะหนึ่งด้าน นะคะ ทีนี้อันนี้ยังไม่ได้เย็บคอนักเรียนก็ สอดเข้าไปในนี้นะคะ เย็บคอก็ต้องเหลือช่องไว้ประมาณ3 เซนนะคะเพื่อที่นักเรียนจะเอาชิ้นนี้จับให้เขายาวๆอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปในนี้นะคะสอดเข้าไปในนี้ หรืออย่างนี้ก็ได้นักเรียนวางอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนวางอย่างนี้นะคะ คออยู่ข้างบนนี่ แล้วอีกแผ่นหนึ่ง นักเรียนก็เอา อีกแผ่นหนึ่งนักเรียนก็เอาไขว้กันอย่างนี้นะคะ นี่ นักเรียนก็เอาคอวางอย่างนี้นะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่งนักเรียนก็วาง ไขว้กันอย่างนี้นะคะเอาอันนี้พับคืนมา อันนี้ก็เอาไปหาคอเขาอยู่ตรงไหนนักเรียนก็ คออยู่ที่นี่นะคะนักเรียนก็เอาไปอย่างนี้นะคะจับคอจับไหล่ จับไหล่ตรงกัน ข้างนี้ก็จับไหล่ตรงกันเขย่าเขย่าแล้วก็วางลงไปใหม่ นะคะแล้วนักเรียนก็มาเอารักแร้ตรงกัน ตรงนี้ตรงกัน เนานะคะเพื่อที่จะไปเย็บกับท่อนข้างล่าง อย่างนี้นะคะเนาเพื่อให้ไป เย็บไปติดกับท่อนข้างล่าง แล้วข้างบนนี้นักเรียนก็ เย็บ ให้เป็น ให้กลับเข้าไปด้านในนะคะเย็บคอมาหยุดแค่นี้ทั้งสองข้างโดยนักเรียนก็ต้อง พลิกไปอย่างนี้นะคะ พลิกไปอย่างนี้ แล้วก็เย็บคอเข้ามาหยุดอยู่ตรงใกล้ๆปมนี้นะคะ สมมุตินักเรียนเย็บเสร็จแล้วเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะหน้าตาแบบนี้ ก็เป็นอันว่า เราขดปมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปต่อข้างล่างก็ไปต่อแขนนะคะ หลบคอเสื้อมาหยุดอยู่แค่นี้นะคะ ข้างนี้ก็เย็บหลบมาหยุดอยู่แค่นี้ ส่วนอันนี้เนาติดกันเพื่อที่จะไปต่อท่อนส่วนที่เป็นท่อนข้างล่างนะคะ แขนเราก็เอาไป พอเราต่อท่อนข้างล่างแล้วเราก็ไปต่อ กับชิ้นหลังแล้วก็ประกอบแขนได้เลยตามต้องการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ